สวัสดีครับ คลิปนี้ต่อคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากเจาะรูแล้วนะครับ แล้วก็มาลอกอีกฝั่งหนึ่ง วิธีลอกลายครับผม นี่ครับ สนใจงาน อยากสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรผม ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด สอง สอง สาม แปด เก้า เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ อยากได้ปูนปั้นไปหัดปั้นก็โทรมาได้ครับผม สอบถามก่อนได้ ดูคลิปผมจบทุกคลิปที่ผมทำไว้นะครับ ทำเป็นครับผมลายปั้นได้เลย ครับ ทีนี้ก็มาเขียนซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่คือขั้นตอนการลอก โอเคครับ ครับ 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 คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ